ไอ้ไหนไหนไม่ได้ผมเล่นได้กาฟ้าแล้วมันจะดิ ตายแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกไปเดี๋ยวพี่ออกไป
มันกลับมาอย่าบอก
กลับมาหล่อไปเกียร์
หลังโพสหลังโพสหลังโพสเข้าหลังโพสเข้า
พี่เอา
ตายไป
ก่อนพี่เอาหลังโพสก่อนพี่พินเร็ว
เออเหี้ยยาหมด
ตายสองโพสตายสอง
โอ้ยติดว่ะน้อง
ตายสามโพสตายสาม
โอเค
หมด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 
ยิงกูทำไม
ใครอ่ะไอ้สัตว์นี่
ฟินยิงใครไอ้สัตว์
พี่ขอยาหน่อยนะขอยาหน่อยนะกับแม็ก
ไอ้ฟินแล้วด่ามึงอ่ะไอ้ฟิน
โทษพี่โทษพี่
โล่
พี่ได้มาดิ
พี่ทิ้งทิ้งยาผมเลยทิ้งยาผมเลยผมไม่มี
ลงกูเลยแล้วกูเลย
เรามาต่อแล้วต่อแล้ว
โพสต์อ่ะโพสต์อ่ะโพสต์ปัดอ่ะโพสต์หน่อย
ยายายา
รอแป๊บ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 ปัดให้วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งหมดวิ่งหมด
เซฟแล้วนะเคสสิบหก
เคลียร์ดิเคลียร์เคลียร์ในโพสดิเคลียร์ในโพส
ดีกัน
เฮ้ยระเบิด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 
เก็บไม่ยากด้วยนะพี่
ปีนปีนยิงพี่
บอกเลขมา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 
เลข
บอกเลขมา
เยอะเลยแหละ
เลขสาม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 
เยอะๆนะในโพสอ่ะ
เฮ้ยระเบิดโดนกู
เพิ่มเพิ่มขอยา
โพสตายสามโพสตายสามเอาดิ
ไอ้สี่ไอ้สี่
ตั้งโลกป่าตายเข้ามา
กูตายกูตายกูตาย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งหมดเฮีย
หมด
เห็นรถลิ้นเกิดเยอะครับ
ตายสี่ก็มันยาว
อะไรกูยิงตายหมดมึงดูดิยิงตายหมด
เฮีย
เห็นรถลิ้น
ไอ้
ไม้มีสองตัวเกียร์ซ่อมไม้ดิ
ตำรวจเข้ามาแล้ว
ตำรวจไม่
เฮ้ยเอามาทับเอามาทับ โอ้โห
มันทำฝั่งซ้ายมันทำฝั่งซ้าย
ล็อกขวาตำรวจให้หน่อยขวาล็อกขา
วางไม้ทางวางวางตั้งโล่เลยตั้งโล่เยอะเลยวาง
ตายหนึ่ง
ขึ้นขึ้นหลังคาน้ำหมดนี่นะ
ตำรวจตายสอง
โอ้ไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายมา
ตายตายตาย
ไอ้ใครอยู่บ้านตัวเดียวล็อกขวาตำรวจให้หน่อยดิ
ตัวลองลงเลยลอง
ตำรวจตายสาม
สวยดีวะ
ติ๊กมา ตำรวจตายสี่ติ๊กตายฮัลโหลช่วยหน่อย
สวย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 
ตีดิชุดสามโรลินโรลิน
ไม่มีไม่มีไม่มี
แบ๊กยิงหน้าโรงพยาบาล
ไม่มีไอ้สามจุดหนึ่งสามจุดหนึ่งมาเคลียร์
ฮัลโหลฟังกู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 โถมเลยออกมาโถมออกมาเลยโถมออกมาโถมออกมาโถมออกมา
ฝั่งขวาโถมมาเลย
โรงพยาบาลตายโรงพยาบาลตาย
ใต้พีดีเคลียร์
ไอโยรุหน้าเมืองหน้าเมืองต่อยถอยมามาเอามาเอาเลยมามามาเอาไอ้ช่วยช่วยเลยจะจะปิดเลย ปิดจ็อบเลย
ไปไปต้องปิดต้องปิดต้องปิดปิดเลยปิดเลยโถมออกมาโถมมา
พี่ข้างหน้า
ไปนะไปนะไอไอไอก้าพี่ไปนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งยิงหลังให้ ตายสองตายสอง
กูตายหนึ่งกูตายหนึ่งกูตายหนึ่งเลยตัวหนึ่งกูเลยตัวหนึ่งเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
สไนเก็บไว้เปล่าสไนไม่มีคนโคบเก็บไว้เปล่า
ตายสามตายสาม
ผมไม่ได้แต่อุ๋ยอูใหม่มา
ใหม่นี้ยิงให้อยู่
สไนเก็บไว้ไหมได้ยินไหมเนี่ยข้างหลังมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยสไน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายสี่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 
พี่อุ๋ยสไนจะแตกแล้วเนี่ยมันไม่เก็บเนี่ย
ให้อยู่หน้าโรงพยาบาลวะ
ในใคร
ไอ้เหี้ยบอกให้เก็บตั้งนานแล้วไม่ฟังเลยเนี่ย
อะไรอะไร
กูตายหก
ในใคร
ลดเสียงดิ
ในใครแตกในใครแตก
อะไรวะ
มา
เติมมาเติมมาเติมมาโดนมาโดนตัวอื่นมาโดนตัวอื่นมาโดนตัวอื่นมา
ทำไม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 
ไป
ไปสามมาไอ้เหี้ยแม็กที่หมดไอ้เหี้ยแม่ง
หมดอะไรพี่ก็ไม่ได้นั่นพี่อุ๋ยดิ
ไม่ได้แม่งล็อกไอ้เหี้ย
เพื่อนมันทางไหน
ตาย
สวย
มีอีกนะมีอีกนะมีอีกนะ ระวังนะ
อยู่ในบ้านในบ้าน
ได้แค่อื่นไปเก็บของวิ่ง
ปล่อยนะเพื่อนอย่าตายนะโยอย่าตายนะ
มันหิวมันหิวมันหิว
ไอ้ คนนี้กดซ้าย
ยิงตัวยิงต่อตั้งนี้ยิงต่อตั้งนี้
ตายสองแล้วตายสองแล้วเรากดช่วยผมเรากดบ้านตัวทีช่วยผม ตายสาม
ไม่เห็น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 
ตายสี่
แล้วสวย
กดได้กดได้กดได้สวยกดไปกดไปกดไปไป
ไอ้หน้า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 พีดีมีหน้าพีดีมี
เออเก็บของเล่นนะ
เดี๋ยวกูดักให้พี่แดงเดี๋ยวกูดักให้
แดงรถออกมาเนาะ
ตายห้า
สวย
ดับรถดับ
อย่าไปช่วยเว้ยเฮียกูดักเลยก่อน
ตายหกหมดเฮีย
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือ
ไอ้
ก็ปิดเสียงใครอ่ะ นอกจากเสียงเพื่อนชุดหนึ่ง
เรียกพี่ต่อมาข้างหน้ามีนะพี่
ไอ้เหี้ยบ้านตัวเย็นมี
ไอ้ นิโก้นิโก้นิโก้ฮัน
สอง
นิโก้
เฮียมันมาจากไหนวะไอ้สัตว์
อันนี้พี่หมีอยู่กับใครอ่ะ
เออคันนี้หายไปไหน
ไม่ มี แถบเหรอ
โอ้โหเฮียไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
เมซี่ไม่ตายวะเฮีย
ไม่ตาย
ตายไหม
ไม่แน่ใจพี่
มันเก็บของดิดเหรอวะ
พี่เล่นไหน
ไปข้างหลังอ่ะมัน
ขอขอขอช่วยสร้างไม้หน่อยได้ปะ
โอ้มันยังไงมันยังไงน้อง
แบ็คกูกูแบ็คฮันนี่อยู่ตรงกูฮันนี่อยู่ตรงกูแบ็ค
ไหนวะ
กูจะเกิดอะไรหน้าเมือง
พี่โนแวนมันปาด
พี่อยู่หน้า
กูตาย
ไม่เห็นมึงว่ะ รอเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ตาย
เห็นแล้ว
สวยสวย ตายหนึ่งเร็ว
ตายสองแล้วช่วยหน่อย
บ้านแทงยังไม่เคลียร์เลยพี่เคลียร์บ้านแทงก่อน
เดี๋ยวอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งฮันนี่วิ่งอยู่
ตายหนึ่งพี่
โอ้โห
มองไม่เห็นจุดเลย
ใครตายเอาตัวสองลงไอ้บุ๊ก
ตายสองตายสองอันนี้ตายสอง
เอาตัวเปล่าลงมาเอาเอาตัวเปล่าลงมา เอาตัวสองลงมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮันนี่ตายสองแล้ว
รับลากไม้เลยเราเราเราลากลากไม้ได้แล้วเนี่ย
รับได้พี่
ตายสาม
อยู่แค่หลังอยู่แค่หลังเลสอะเข้าใจปะอยู่แค่หลังเลสเข้าใจปะ
ตายสี่
ตายเลยตายเลยตายหมดเลย
เล่นสู้ไม่ได้เลย
แจกรัวๆจะพักปะล่ะพักไหม โอ้ยตั้ง ลงวะแต่ถ้าเล่นถ้าเล่นมันมันก็เล่นได้
เปิดบทบอสอยู่
เอออยากอยากจะพักไหมล่ะ
ไปสองไปสองพี่เต็มเต็มเต็มห้องเลย
อยากพักไหมเดี๋ยวจะเล่นต่อ ไม่ท้อผมไม่ท้อ
ตายสอง ตายสาม
ตายตายตาย
เฮ้ยขวาเข้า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  ขวาเข้า ไอ้นี่หน่อยตาย
พี่ลองลองสร้างไม้ให้หน่อยเดี๋ยวผมเอาสร้างไม้ให้
เฮ้ยหน้าผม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 
ไอ้เหี้ยฟังกูนะเต็นท์แรกมี
ระวังหลัง
ตัวเดียว
โพสนี้
ตายเหี้ย
ตายหนึ่ง
ในเต็นท์นะพี่มันเหลือตัวเดียว
ไปเก็บไปเก็บไป
ผมยิงตามสองแล้วมันมันเหลือตัวเดียวในเต็นท์เลยอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้ศิลปะพี่
ตาย
สวย
สวยพี่
ระเบิดเลย
เฮ้ยรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
สการไหนเหี้ย
เลย
กูยิงแตกเฮ้ยมันมีหลังโพสด้วยไปเก็บของหลังโพสดิ
ตายในไอ้โดนี่แหละ
ไปเก็บของหลังโพสอ่ะยิงแตกไว้อ่ะ
ตายมาดิตัด
สกัดได้หลังมี
เหลือสามตัวเก็บของอยู่
ตัวเดียวป่ะในเต็นท์น่ะผมผม
เหลือสามตัวเหลือสามตัวเหลือสามตัวเก็บของอยู่
อุ้ยเชี่ยมันเฮ้ยมันมาจากไหนวะนะผมยิงมันตายสามแล้ว
เหลือสามตัวเหลือสามตัว
ไอ้เหี้ยสวย
ตายสอง
เฮ้ยเฮ้ยฮันนี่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 นะผมฮันนี่นะผมเต็นแรกเต็นแรกเต็นแรก
ฮัลโหล
ลุมมันลุมมันจับตีแล้วลุมมัน จับตีแล้วลุม
ตายสามคนนี้ตาย
โอ้ย
ไอ้สวย
กูรอรอยิงอยู่ ถ้ามาโดดเอามึงอ่ะ
เอาเด้อ เอาดิ กูตายใครยิงกูอ่ะพี่ ยิงกูมืดเลย สอง
เฮ้ย
สาม ไอ้พี่หมด
ให้หมด
ตัวนึง ระวังนะถ้าถ้าใครปาดอ่ะ
ขึ้นหลังคาให้
เก็บไปเก็บไปเก็บไป เอาใครยิงอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยบ้านไหนต่างเข้าบ้านไหนต่างเข้า
บ้านบ้านบ้าน
ไอหนึ่ง
ไอ้โบ้โบ้เก็บของ
จัก ไอ้เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยมันมามันมาแล้วไอ้มันมันตีมันตีหน้าอู่เล็กตีหน้าอู่เล็ก
รอรอรอ
เอายิงได้พวกผม
เดี๋ยวจะตายเฮ้ยมันจะ
เข้ามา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  ไอ้
ยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อยดิใครอยู่ตำรวจ
ไปไหมเข้าไปเข้าไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมันเข้าตำรวจนะไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอ้อมไปมันอ้อมไปตำรวจแล้วมันอ้อมไปซ้ายตำรวจแล้ว
มันอ้อมมันอ้อมไปหน้าตำรวจแล้วเฮ้ยฮัลโหล นะ
ขออยู่ขออยู่เจ็บ
ตาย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 
เฮ้ยเดี๋ยวยิงจากนอกให้เดี๋ยวยิงจากนอกให้รอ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 
ไอ้เรื่องยิงให้หน่อย
ยิงนี้ยิงนี้ยิงนี้นอกอะ นอกยิงหน่อยนอก
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้สอง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้สาม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาตาย
ยิงมาเลยติ๊กติ๊ก
ไปดิไปดิไปดิดูเอาดิ
ติ๊กติ๊กหนีติ๊กหนีติ๊กหนี
เอาเอาเหลือตัวเดียว ตาย
ตายตายตาย
สวย
ยิงได้
ติ๊กอยู่ไหน อ๋อคุณรู้แล้ว
ไม่รู้หลัง หลังไอ้โอ้
รู้แล้ว
หลังว่าสองชั้นเออ
ใครติ๊กแตกอ่ะ
ตาย หน้าบ้านเขา
แตกแตกแตกเฮ้ยแตก
ตายอะไรเพื่อนผมมาตายอะไร
เฮ้ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้า
ไปเร็วเร็วถอยลงมา
ตายสอง
มันนำมันนำมันนำมันน
เพื่อนกูมาตายเลยพี่
ในบ้านในบ้านเขียป่ะน่ะ
ชั้นแรกชั้นสองแล้ว
ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนแล้ว
ไอ้ผมเองผมเองผมเองขอหาไฮไลท์
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงคนให้
มันเกิดมันเกิดอีกมันเกิดอีก
สวยอ่ะแต่ว่า
เก็บเก็บเก็บ
สวยสวย
ตายอ่ะพี่
แกล้งแม่งดี
เกือบถ้าไม่ตั้งรูเมื่อกี้ตายแล้ว
แกล้งแม่งหน่อย
ใช่ครับ
ตอนแรกไม่ตอนแรกอะผมมันจะลงแคนกับแม่งเลย
ตายสอง
เห็นเห็นมันมันเล่นเก่งจัดที่ไหนได้เฮียใช้สกิปเมาส์
สกิปเมาส์คืออะไรเหรอสกิปเมาส์
เอาเอา เอ็ม เจ มันเหมือนแบบเป็นไอ้ล็อกล็อกหัวล็อกตัว เป็นโปรแกรมช่วยเล่นอะ
มีด้วย
มันเหมือน ที่พวกนี้ใช้ปาเกโต้
ใช่ใช่ประมาณนั้นอะดูดหัว
ไหนโดนโดนโถม ไอ้สาม
ใช่ก็เหมือนโปรเลย
ไฮไลท์ว่ะไฮไลท์มาว่ะ
แต่แต่ทำไมเกโต้มันไม่โดนเลย
โดนไม่ใช่หรอ
มันโดนไปคนเดียวเอง
ไอ้ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยมันดิช่วยมันดิ ช่วยดิโอดิ
เดี๋ยวไหว ไหวจริง
ดิโอแม่งสุดสุดก๊อตจัด มีใครเสียไหมมีใครเสียมาพี่พี่ได้
เฮ้ยรีบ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 ไปช่วยริโอดิ
อยู่เซิร์ฟอะไร
ฟิลเหมือนทำ
เซิร์ฟเดิมเหรอพี่
ไอ้หก
เซิร์ฟเดิมเหรอโอเค
คนเดียว
ไม่ตายเหี้ยเอ้ย
ทำอะไรริโอตี้ก่อน
ล็อกข้างในดู
ล็อกสองชั้นให้หน่อยดิ
เข้าไปนอนดีกว่า เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยทำโรงพยาบาลได้ปะทำโรงพยาบาลได้ปะทำโรงพยาบาลได้ปะ
ต่อตายหนึ่ง
ปีนยิงมันจะปีนยิง
มันคิดแล้ว ตายพี่ยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ตาย
ตาย
เขาเรียกว่าล่อซื้อจบปะ ทันนี่ปีนนี่ตาย
ตายตายปะ
มันอยู่หน้ามันอยู่หน้าโรงพยาบาล ใครอยู่อู่ดันมาใครอยู่อู่ดันมาเดี๋ยวผมยิงให้
ที่มันเอาระเบิดมันระเบิดมาระเบิดเลย
ไปหนึ่งระเบิด มามาปิดปิดปิดโรงพยาบาลแล้วกี่ตัวโรงพยาบาลอะพี่ เก็บของอยู่
แคมป์โรงพยาบาลเลย
มาเก็บ โรงพยาบาลตายสองแล้วโรงพยาบาลตายสองแล้ว
รอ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 เลยรอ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 
กำลังเข้ากำลังเข้า
โรงพยาบาลตายหนึ่ง เข้ามาเข้ามาเร็วๆยิงฟรียิงฟรียิงฟรี ยิงยิงเออ ตายหมดไอ้เหี้ย โรงพยาบาล
หมดเลยเหรอ
ตายหมด
โรงพยาบาลเข้าอีกหนึ่งเข้าอีกหนึ่งไม่รู้
มีมี
เข้าอีกสอง
โรงพยาบาลสองตัวช่วยหน่อย ตายหนึ่ง โอ้ตายเหี้ยไม่หมด
น้องจะเกิดจุดไหน
อยู่บ้านแดง
ไอโรดิมึงไม่ต้องถึงมือกินเซิร์ฟนี่เดี๋ยวกูเอง
อ่าอ่ะผมไม่ยุ่งนะ
เฮ้ยเพื่อนหลังบ้าน
มันไปไหนวะ
มีชุดเต็มหลังบ้านชุดเต็ม เข้าเข้าไปในบ้าน
โอ้โห
เข้าไปอย่างนั้น
เออ
พี่ปอ การอะไรเป็น
เออเหี้ยมึงพร้อมเอาเลย
เอาไปเลย